โอ้ท่านผู้ชม ดิ้นเลยครับผม ลอบลายเลย ลอบลาย ขาวหรือเปล่าโอ้ โอ้ท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมเอาอีกแล้วครับผม โอ้ยแม่เอ้ย ลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชม ลุ้นกันเลยครับผมโอ้ท่านผู้ชมดูครับดูครับท่านผู้ชมโอ้โหเตือนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่เอ้ยแม่ครับสนั่นเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหปลาช่อน
แล้วว่าอ้อ อ้อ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 เอ้ย บ่าวเด็กตายคนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ ย บ่าวเด็กตายคนเดิม บ่าวเด็กตายคนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กตายคนเดิม บ่าวเด็กตายคนเดิมพี่น้องเอ้ย
ครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้จะพามากู้ลอบดักปลาเหมือนเดิมนะครับก็จะกู้หมายนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมหมายป่าปากกระเฉดก็ลอบก่อนนู้ที่เข้ามาดูก็เด็ดเลยนะครับได้ปลาช่อนไปก็หลายตัว อ่ะ ช่วงนี้นะครับ เข้าหน้าฝนแล้วนะครับท่านผู้ชมแถวยะลาบ้านผมนะครับก็ติดตกติดต่อกันมา สองสาม วันแล้วนะครับก็วันนี้ตอนเช้าก็ตกนะครับตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วนะครับก็น่าจะตกนะครับเดี๋ยวเราอ่าไปกู้ลอบกันก่อนนะครับก็จะทันกับฝนหรือเปล่านะครับผมไปลุยกันเลยนะครับท่านท่านผู้ชมจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามไปกันเลยครับผม เอาลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชม ลูกแรก เข้าหรือเปล่านะครับจะเข้าหรือเปล่า โอ้ท่านผู้ชม ขาวๆเลยครับท่านผู้ชม อือหือ ขาวๆเลยครับท่านผู้ชม อือหือขาวๆเลยครับท่านผู้ชม มีอีกหรือเปล่าครับผม โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหตายหมดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหขนาดลอบไม่จมนะครับโอ้โหปลานิลท่านผู้ชม อือหือ เสียดายครับท่านผู้ชม เลขครับผม สองตัว อือหือ อืมท่านผู้ชม สองตัว โอ้โหลูกเลข ก็โดนเลยครับท่านผู้ชม แต่เอาไม่ได้ ทิ้งครับโอ้โหเสียดายมากๆเลยครับผม อือหือ ทิ้งครับ โอ้ เสียดายครับท่านผู้ชม ลูกเลข ปลาเข้าแต่ว่าเอาไม่ได้ เฮ้ย โอเคครับ นี่ยังอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูครับขาวๆอยู่เปื่อยแล้วครับโพงแล้ว อ๋อลูก ก็ลูกแรกดักไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ครับ ดักเรียบร้อยนะครับที่เดิม อ่ะต่อลูกที่สองกันเลยครับ ก็ทิ้งไว้ ห้าห้าวันนะครับท่านผู้ชมห้าหกวัน ไม่ได้เข้ามาดู ตายไปเลยครับขนาดว่าลอบไม่จมนะครับท่านผู้ชม ยังตายอีก ลูกนี้ ว่าไงครับท่านผู้ชม มีหรือเปล่าครับผม มีหรือเปล่าครับผม อืมใส่มีครับท่านผู้ชมแต่ปลาเข้ามา โอ้ท่านผู้ชม ดิ้นเลยครับผมดิ้นเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม ปลานิลครับหนึ่งตัว อือหือท่านผู้ชมปลานิลขึ้น ส่วนนู้นเลยลอยตายครับขาวโพงเลยครับท่านผู้ชม ครับปลานิลครับหนึ่งตัว อือหือนี่ครับปลานิล อือ มานแล้วลาวครับผมท่านผู้ชมลูกนี้ ปลานิล ลูกเล็กถ้าไม่ตายนะครับท่านผู้ชมจริง สามตัวพอได้กินเลยครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ต่อลูกต่อไปกันเลยครับท่านผู้ชม โดนทุกลูกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหมายนี้ อ่ะนี่ครับท่านผู้ชมลูกนี้ครับ ลอบมีนะครับ มีปลาหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม อืมไม่เข้าครับผม แห้วครับลูกนี้ เข้าก็ตั้งไว้ก่อนครับท่านผู้ชม ดักที่เดิมนะครับ อ่า โอเคครับ ไม่เข้าครับผมท่านผู้ชม โอเคเรียบร้อยครับ ไม่เข้านะครับลูกนี้ ต่อรอบลายๆลูกนี้กันครับท่านผู้ชม มีปลาเข้าหรือเปล่าครับผม รอบลายเลย รอบลาย เข้าหรือเปล่าโอ้ โอ้ท่านผู้ชมโอ้โหดิ้นสนั่นเลยครับ โอ้โหรอบลายๆครับท่านผู้ชม ดิ้นสนั่นเลยครับ ดูครับรอบ ลายพังหมดแล้วครับท่านผู้ชมอือหือ ดิ้น อือหือท่านผู้ชม ปลาช่อนครับ ครับท่านผู้ชมสองตัวครับรอบลายๆนี่ครับ ปลาช่อนสองตัว อือหือสุดยอดเลยครับพี่หลาม ดูครับผม โอเคครับ อ่ะตอนนี้ไม้ป่าปากกระเฉดก็ ดู หมดทุกลูกเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับได้ปลานิลมาหนึ่งตัว แล้วก็ปลาช่อนสองตัวนะครับ นี่ครับ นี่ก็ผมว่าน่าจะประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับก็ได้ กับข้าวแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนก็ ตกปล่อยๆลงมาแล้วครับ ก็ถ้าว่า ลูกเลข ไม่ตายก็ได้หลายตัวครับท่านผู้ชม ไอ้ลูกที่สองที่ว่ายกได้ปลานิลหนึ่งตัวก็ ลอยมี ซากปลาขาวๆลอยอยู่ นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้น ไม้ ต้นตาลกันต่อครับท่านผู้ชม ได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับป่าปากกระเฉด ออกมาเยอะเลยครับ เอาไปกันต่อเลยครับ ไปดูหมายต้นตาลนะครับท่านผู้ชม โอ้ยรถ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  ก็สี่แยกแบบนี้ก็ ก่อนจะข้ามนะครับ ก็มองซ้ายมองขวาให้ดีก่อนนะครับท่านผู้ชม มีรถมาหรือเปล่า เราจะ อ่ารีบรีบ ทะเลอทะล่าออกพรวดไป ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า อุบัติเหตุ มันไม่เข้าใครออกใครนะครับก็มันอยู่ที่ตัวเรานะครับท่านผู้ชมถ้าว่า เราประมาทเลินเล่อก็ เจ็บตัวนะครับ ไอ้เจ็บตัว เจ็บไม่มาก ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่า ถึงกับพิกงพิการหรือว่าเป็นอะไรไปก็ต้องนึกถึงคนข้างหลังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้น หมายต้นตาลกันครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับท่านผู้ชมหมายต้นตาล นี่ครับหมายต้นตาลที่ว่าผมดักข้างในนู้น ก็เขาถมดินดูครับท่านผู้ชม ถมลงไป ไปนู่นเลยครับท่านผู้ชมเกือบถึงรอบแล้วครับ รอบดักปลาผมดักอยู่ ตรงหญ้าเขียวๆนะครับป่าผักบุ้งเขียวๆ ถม นี่ก็ก็ถมแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว รอบเฟสหน้าเห็นว่าจะถมหมดเลยนะครับก็ เขายังไม่ถมแล้วก็ ยังดักตั้งไว้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเหลือไม่ กี่ลูกแล้วนะครับที่ว่าทิ้งไว้ เพราะว่าไม่อยาก ทิ้งไว้หลายๆลูกหลายๆหลังกลัวมัน อ่ามากลัวเรามาดูไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเก็บไม่ทันย้ายไม่ทัน ไปลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม ปลาวิ่งสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ตรงป่าผักบุ้ง ครับผมใส่ไว้หนึ่งลูกนะ นี้ย้ายจาก ฝั่งด้านนู้นมาครับท่านท่านผู้ชม เข้าจะโดนหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม ใส่ไว้ เข้าจะโดนหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โลบโยกโยกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ลองยกดูครับ ไม่เห็นมันดิ้นครับท่านผู้ชม หรือว่าลอบขาดไปแล้ว ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าลอบก็ร้ายแล้วครับท่านผู้ชมลูกนี้ เข้าหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชม ดิ้นอยู่นะครับดิ้นอยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ท่านผู้ชม อือหือ โอ้โหท่านผู้ชมปลาช่อนครับ อือหือ ดูครับปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอเต่าด้วย โอ้โหท่านผู้ชมอือหือ ลอยตายด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห หลบลายลายพังๆ เด็ดจริงๆครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับพี่หลามอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้น ลูกต่อไปกันครับ ลูกนี้ปลาช่อนท่านผู้ชมเกือบกิโลครับ ดำเมี่ยงเลยครับ ก็ปลาหมอ อ่ะหมานหมานกับผม นี่ครับ อ่ายะ ยอดเลยครับพี่หลามโอเคครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราก็มาต่อฝั่งด้านนี้กันนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ก็พอได้กินเลยครับปลา อืม มันมาเลยครับท่านผู้ชม ปลานิลปลาช่อนปลาหมอ ลุ้นกันเลยครับผม ก็ยังเหลืออีกอ่า สองสามลูกนะครับท่านผู้ชม หมายต้นตาลก็ยังเหลืออีกอ่าฝั่งด้านนู้นลูกหนึ่งที่ยกอ่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีก สามลูกรวมทั้งหมดก็สี่ลูกนะครับ ที่จริงก็หลายลูกครับท่านผู้ชมแต่ว่าย้ายไป ดัก อ่ะ หมายอื่นแล้วนะครับ เพราะว่าเขาถมแน่นอนนะครับแต่ว่า ตอนนี้เขาถมมา ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็เขาหยุดก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝน อ่ะเดี๋ยวลุ้น ลูกนี้กันครับท่านผู้ชม กลัวอย่างเดียวโลภกลัวโลภจะหาย มีหรือเปล่าครับ ลอบลูกนี้ ตั้งถุงปลาก่อนท่านผู้ชม แขวนถุงปลาก่อนครับท่านผู้ชม ปลาข้าวไม้ โลบยังไม้ ท่านผู้ชมลอบจมครับ โอ้ไม่รู้ใครเหยียบครับท่านผู้ชม เบนเตเตแล้วลอบ อือหือ หน่อยใครเดินเข้ามาเหยียบครับท่านผู้ชม แบนเลย ไม่เข้านะครับ โอเคครับผมไม่เข้า เดี๋ยวย้ายก็ได้ครับท่านผู้ชมลูกนี้ แต่ถ้าดักตรงนี้ก็ทางปลาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เดี๋ยวเขาเหยียบไปอีกครับ แบนหมดแล้วครับท่านผู้ชม อืม เหยียบแบนมาแล้วครับผม โอเคครับ ลอบโบราณนะครับ ลุยกันเลยครับท่านผู้ชม ลูกนี้นะครับจะเข้าหรือเปล่าครับผม โอ้ยท่านผู้ชมเอาอีกแล้วครับผม โอ้ยแม่เอ้ย ตกใจพล่ามเลยโอ้ยท่านผู้ชม โอ้ย ท่านผู้ชม ดูครับตัวอะไรครับ งูครับท่านผู้ชม เหลือมอแล้วลาวอายะ โอ้ยท่านผู้ชม ก้าวไปกินปลา อร่อย โอ้เลยครับท่านผู้ชม มันกินปลาเม็ดเลวครับผม มีปลาสลิดตัวหนึ่ง โอ้ยท่านผู้ชมดูครับ อายา พองขนว้าวเลย นี่ครับท่านผู้ชม อือหือ โอ้ย อายะ พองขนเลย ท่านผู้ชมเอ้ย ลากออกมาเลยครับ อืม อ่าดู อืมท่านผู้ชม โอ้ย อ่ะ ไม่ไหวนะครับแบบนี้ ดูครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวผม จัดการก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาออก โอ้ ลุ้นกัน ลูกสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม หมายต้นตาล โดนอีกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้น้ำ ลึกเลยครับท่านผู้ชม ยกเลยนะครับ โลบจะโยกโยกหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้โห มีครับท่านผู้ชมมีครับผม มีครับผม ปลาอะไรครับผมท่านผู้ชม มีครับ ลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชม ลุ้นกันเลยครับผมโอ้ท่านผู้ชมดูครับดูครับท่านผู้ชมโอ้โหเตือนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่เอ้ยนี่ครับสนั่นเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหปลาช่อน อือหือหมานครับผมสองตัว โอ้โหดิ้น ยอดเลยครับพี่หลาม นี่ครับท่านผู้ชม ปลาช่อนอีกสองตัว แล้วก็ปลาหมอปลาสลิดแล้วก็ปลานิลนะครับเดี๋ยวปลานิลเล็กผมก็จะปล่อยนะครับ ปลาสลิด ปลาหมอปลาช่อน นี่ครับ หมานเหลวๆครับผม ยอดเลยครับพี่หลามหมานหมานครับผม อ่าครับผมท่านผู้ชมก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้จากการกู้ลอบดักปลารอบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับหมานหมานอีกแล้วนะครับผม ดูครับท่านผู้ชมปลาช่อนปลานิลและก็ปลาหมอนะครับ ก็นี่ก็พอได้กินแล้วลาวนะครับผมท่านผู้ชม ทำอะไรกินลาวนะครับท่านผู้ชมปลาช่อนปลาหมอ แล้วก็ปลานิลหมานหมานครับผม สุดยอดเลยครับ พี่หลาม อ่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ฝนตกลงมาแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกสองหมายนะครับท่านผู้ชมสองสามหมายนะครับก็ค่อยมาลุ้นกันอ่าวันหลังนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องลากันก่อนนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยและก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็ลากันก่อนครับผม สวัสดี ครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่ลามมานมานกับผมท่านผู้ชมเอากลับนะครับท่านผู้ชม ฝนมาแล้วครับ อ่ะพ่อได้แกงพ่อได้กินกันลาวครับเรียกกับปลาโจรปลา นี่นี่ถ้าว่าไม่ตายนะครับท่านผู้ชมได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ตายไปก็หลายตัวนะครับ คนอ่าช่วงนี้เห็นว่าอ่าพายุเข้าฝนตกอ่าไปถึงประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้ก็วันที่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็ตกมาตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็ติดต่อกันมานะครับแต่ว่า มันตกไม่หนักนะครับแต่ว่าทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับท่านผู้ชมก็หยุดหยุดไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงแล้วก็ อ่าตกมาอีกนะครับ แดดไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมเอา กลับครับผมมานมานแล้วลาวครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคครับผม